มาดูมวยคู่ที่ 2 ครับ เป็นคู่มวยแก้มือล้างตา ยอดนทีผดุงชัยมวยไทย พบกับ F35 ราชานนท์จะชกกันในพิกัด 123 ปอนด์นะครับ มาดูที่นักมวยมุมแดงครับ ยอดนทีผดุงชัยมวยไทย นักชกวัย 18 ปีจากจังหวัดสุโขทัยนะครับ สูง 168 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 61 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 60 ไฟต์ ยอดนทีเป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับ ประเภทเตะขวาต่อยขวา เตะต่อยแรง นอกได้ในดีครับ เป็นมวยขวาแต่ว่าซ้ายหน้าออกได้ดี ออกได้2แข้ง2กาด วงในก็มีจับปล้ำค้ำแทง เดินได้ฝีมือได้ เรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับ ซ้อมที่ค่ายมวยผดุงชัยมวยไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สถิติ 5 ไฟท์ที่ชกไว้ชนะ 2 แพ้ 3 3 ไฟท์ล่าสุด แพ้คะแนนเสียงน้อยร้อยล้านเหล่าโชคเจริญราชสีห์ที่เวทีมวยราชดำเนิน แพ้น็อกยก 5 เพชรสวนหลวงรถยกที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟท์ล่าสุดชนะคะแนน F35 ราชานนท์คู่ชกในวันนี้ ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงิน F35 ราชานนท์นักชกวัย 20 ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สูง 171 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 61 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 60 ไฟต์ F35 นี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับ รูปร่างสูงยาวครับ ประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทง วงในก็มีขวางหน้าไล่แขนจับปล้ำค้ำแทง ซ้อมที่ค่ายมวยราชานนท์ สถิติ 5 ไฟท์ที่ชกไว้ชนะ 2 แพ้ 3 3 ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ที่เวทีมวยช่อง7สีครับ แพ้คะแนนเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง ที่เวทีมวยช่อง7สี ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนยอดนทีผดุงชัยมวยไทย คู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนิน เมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็คู่มวยแก้มือล้างตาคาใจกันมาจากเวทีมวยราชดำเนิน ไฟนั้นสู้กันสนุกก็เป็นทางด้านของยอดนทีที่เบียดชนะเอามาได้ ไฟนี้ทีมงานเกียรติเพชรจัดให้แก้มือกันใหม่ที่ช่อง7สีครับ จะชกกันที่ 123 ปอนด์ซึ่งไฟล่าสุดที่ชกกันมา ชกไว้ที่พิกัด 122 ปอนด์ขยับขึ้นมา 1 ปอนด์นะครับ ยอดนทีนี้ก็เป็นมวยรุ่นน้องนะครับ ประเภทฝีมือมวยขวา แต่ว่าซ้ายหน้านี้ออกได้ดี ประเภทเตะต่อยแรง หมัดศอกอันตราย นอกได้ในดี อาวุธออกได้รวดเร็ว เป็นมวยหัวจิตหัวใจดี ดีกรีรองแชมป์มวยปูนเสือตัวที่ 23 ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงิน F35 ราชานนท์หรือว่าฟีโนชอเกตวีนา เป็นมวยรุ่นพี่นะครับ ประเภทฝีมือครบเครื่อง กระดูกมวยดีกว่า เก๋าเกมครับ ชกที่เวทีช่อง7สีหน้าเสือนี้จัดเต็มแน่นอนครับ คู่นี้ก็ฝีมือเจอฝีมือเป็นมวยแก้มือนะครับ ชอบไปที่มวยรุ่นพี่ F35 ราชานนท์นะครับ อาวุธหลากหลาย เก๋าเกม หน้าเสือจัดเต็ม ไฟนี้ต้องไม่ถอยมากเกินไป ขยันออกขยันโต้ ไฟนี้ F35 ราชานนท์จะเอาชนะยอดนทีผดุงชัยมวยไทยแก้มือไปได้นะครับ
Okay.